Part สาม เฮ้ย วันนี้อ่ะเราอ่ะ เราอยากไปอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะ อยากไปอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะเหรอ ใช่ใช่ใช่ พิมพัฒน์เราอยากไปอยู่อพาร์ตเมนต์ ใช่เราก็ด้วยพิมพัฒน์นาซา เราเตรียมจัดกระเป๋าเลยดีกว่า โอเค โอเค นี่คือกระเป๋าของ ของปิ่นนะ โอเค นี่คือกระเป๋าของพิมพัฒน์ โอเค ส่วนนี่คือกระเป๋าของของของเรา เราจะเก็บเสื้อผ้าของเรา เราคิดว่าเราใส่ชุดไหนดีกันไปดีนะ อืม เลือกไม่ถูกเลยอะ งั้นเราเลือกชุด นี้ไปชุดเดียวแล้วกัน แล้วก็ เราอะชอบเล่นโทรศัพท์ เราจะเอาโทรศัพท์ไปด้วย อืม ใครชอบเล่นโทรศัพท์ เล่า โอเค จากนั้นเราก็จะเอาอันนี้ไป เธอจะเอาอะไรไปล่ะ เราจะ เราจะเอาโทรศัพท์พิซซ่าไป โอเค นี้ไปดีกว่า ชุดนี้ไป โทรศัพท์พิซซ่า โอเค เสร็จแล้ว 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 เราขอ เอากุญแจไปด้วยดีกว่า กุญแจบ้านของพวกเรา ไป เราไปขึ้นเครื่อง เราไปขึ้นเครื่องบินกันดีกว่า โอเค ไปอพาร์ตเมนต์กัน มาถึงอพาร์ตเมนต์แล้ว <laughs> ใช่ ไป เก็บเสื้อผ้ากัน กุญแจบ้านเรา กุญแจบ้านเราไว้ในนี้ดีกว่า เอาไว้ในกระเป๋าเรา โทรศัพท์เราจะไว้ตรงนี้ เสื้อผ้าเราจะไว้ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้ว มาใส่ในกระเป๋าเรา เผื่อมีคนขโมย โอเค ของเรามีโทรศัพท์พิซซ่า มันหนึ่งนะมันใส่ไม่ได้ <laughs> มันใส่ไม่ได้วางไว้ตรงนี้ดีกว่า งั้นโทรศัพท์พิซซ่าเราเอาไว้ในกระเป๋าเดินทางของเรานะ เพราะว่า มันใส่ไม่ได้ ชุดเราก็จะไว้นี้ โอเค ของเราโทรศัพท์ ชุด ไม่ใช่ ลาขาเก็บโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าดีกว่านะ นี่ โอ้ เรา เราขอเก็บด้วย กดผิด <laughs> โอเค อันไหนคือเตียงนอน นี่คือที่นอนของปิน ส่วนนี่จะเป็นที่นอนของเรากับพิมพัฒน์ โอเค โอเค อืม เราคิดว่าเราไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า อืม ใครต้มยำมาม่าไว้ให้เนี่ย <laughs> ห้องนี้มีชักโครกด้วย อืม ดีจริงๆ อืม เราขอ วันนี้เราอดอาบน้ำหนึ่งวัน ไปซักก่อนดีกว่า เราขออดอาบด้วย ไม่ใช่ ขออดเหมือนกัน เอาไปซักกัน ไปซักเสื้อผ้า โอเค เสื้อผ้าของเรากำลังซักอยู่ เราคิดว่านอนกันดีกว่า โอเค แต่เรา โอเค โอเค กิน กินมื้อเย็นกันก่อนดีกว่า โอเค ไม่มีอะไรกินเลย กินต้นมะเขือเทศก็ได้ งำ อืม มะเขือเทศมีอร่อยนะเนี่ย มะเขือเทศอร่อยเหมือนมันเหมือนกัน เอ่อ เราคิดว่าเราปวดท้องอ่ะ เราปวดท้อง อ้าว อ้าว ปิ่นก็ไปเข้าห้องน้ำสิ โอเค โอ้ นี่มันเสียงอื้อหรืออะไรเนี่ย ทำไมพี่ปิ่นอื้ออย่างเงี้ย ไม่ ไม่รู้เหมือนกันอะ อืม ว่าไหร่ปิ่นจะอึเสร็จเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันพิมพัฒน์ เสร็จแล้ว เช็ดตูดหน่อย จืดๆเสร็จแล้ว ชักโครก เสร็จแล้ว ดูซิเสื้อผ้าซักเสร็จหรือยัง เสื้อผ้าซักเสร็จแล้ว ไปเลยดิ อือหือ เราเอาเสื้อผ้าของเราใส่กระเป๋าเดินทางก่อน เราจะนอนกันที่นี่หนึ่งวัน อึ๊บ โอ้ ของ ของเรากับของพิมพัฒน์ซักเสร็จไวจัง เหมือนกับของนาซาด้วยนี่หว่า ใส่เลยดีกว่า ปึ๊บ เค กระเป๋าเดินทางของเรา ตึ๊บ ใส่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อืม เสร็จแล้ว ไปนอนกันเถอะ เช้าวันถัดไป โอ้ย เสร็จแล้วเหรอเนี่ย โอ้ เช้าแล้วเหรอเนี่ย